พระบิดาที่รัก ลูกขอบคุณพระพรฝ่ายวิญญาณที่ทรงประทานแก่ลูกในสวรรคสถานในพระเยซูคริสต์ ลูกขอบคุณที่ทรงประทานความหวังโดยการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ ลูกขอบคุณสำหรับการจัดเตรียมสิ่งดีมากมาย พร้อมกับความรัก ความยินดี สันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม และการรู้จักบังคับตน ลูกขอยอมรับว่านี่คือน้ำพระทัยที่พระบิดามีต่อชีวิตของลูก ไม่ว่าลูกจะเผชิญกับการทดลอง การต่อสู้ หรือสถานการณ์เลวร้ายใดๆ ลูกขอปฏิเสธที่จะไม่ให้สิ่งเลวร้ายต่างๆ แม้กระทั่งความรู้สึกในแง่ลบ มาบิดเบือนความจริงของพระองค์ ลูกจะถือโล่แห่งความเชื่อ เพื่อต่อสู้คำกล่าวโทษ คำโกหก การบิดเบือน และสิ่งชั่วร้ายที่ซาตานใส่เข้ามาในชีวิตของลูก ขอพระเจ้าช่วยลูกที่จะดำเนินชีวิตในแต่ละวันด้วยการตระหนักถึงความจริงของพระองค์ เพื่อลูกจะไม่หลงพลาดพลั้งและให้โอกาสแก่มารที่จะเข้ามาบ่มเพาะสิ่งชั่วร้ายในความคิดในชีวิตของลูกได้ ลูกขอบคุณถ้อยคำแห่งความจริงที่ครอบครองชีวิตของลูกไว้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน